เกิดอะไรขึ้น นัท มีเรีย โพสต์คำคมน่าคิด เพื่อนดาราแห่ส่งกำลังใจ ยังคงถูกจับตามองเรื่องความรักและความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องสำหรับนัท มีเรียและสามีอั้ม อธิชาติ ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าทั้งสองคนอยู่ในช่วงรักไม่ราบรื่น และแม้ฝ่ายชายจะออกมาปัดข่าวลือเลิกลากันว่ายังคงรักกันดีอยู่เหมือนเดิม ขาเตียงยังแข็งแรงดี ซึ่งเพียงทางนัทเองยังไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ล่าสุด 26 พฤศจิกายน นัทได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นภาษาอังกฤษบอกว่า Every night we go to sleep without a guarantee of living tomorrow. Yet we still set an alarm to wake up. It's a hope. Unknown. ขอบคุณลมหายใจและความหวัง ทุกคืนเราหลับไปด้วยความไม่รู้ว่าเราจะตื่นขึ้นมาอีกหรือไม่ ทว่าเรายังคงตั้งนาฬิกาปลุก นั่นแหละคือความหวัง ขอบคุณทุกลมหายใจและความหวัง ท่ามกลางคอมเมนต์ส่งกำลังใจจากเพื่อนๆในวงการและแฟนๆจำนวนมาก ทางบันเทิงรายวันขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะครับ ถ้าผมอ่านผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ